มา มาพี่น้อง ผัก ผักเฮาไปเก็บใหม่ๆ ตำบักหุ่งใส่มะกอกเลยแหละ คนไทยเอิ้นผักหยังนี่
จักแล้ว
คนลาวเอิ้นผักหอมป้อมพี่น้อง คนไทยเอิ้นผักหยัง คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ เจ้าเอิ้นผักหยัง
ผักหยังวะ เป็นเด้อ ชีฝรั่งบ่ เห็นบ่
หอมป้อมบ่
จักแล้ว
อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง มื้อนี้ออกมานา ยำสลัดงามเนี่ย ก้อยกุ้งเลยเนาะ มีบ่แหย่งเหรอ
แหย่งยังนอนบ่
เขาก็พาเวียดดิ
เขากินเลี้ยง
มากินเลี้ยงปีใหม่บ่
บ่ มันจะถ่ายปีเขาเลย ปีใหม่มันจะหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเอาลงนะ อยู่นั่นแล้ว อยู่นั่นแล้ว จักหน่อย อยู่นั่นแล้ว ผักตังโอพี่น้อง น้องบ่อยาก อุ้มน้องลงในอยเควิน เควิน อุ้มน้องลงในอยลูก
อย่าลาว วินมาเอาข้าวไว้ลูก มาเอาข้าวไว้
กินแล้วพี่น้อง ทอดไข่ 30 คำ พากันหิวข้าว หาเควินอุ้มลง อุ้มได้อยู่ อุ้มได้อยู่ อ้ายอุ้มได้อยู่ เอาเดี๋ยว ผักปลอดสารพิษพี่น้อง ผักปลูกเอง
ปลาไข่อะไร
ว้า เอาสิมาโชว์กางเกงในอยู่นี่นะว่า
แม่ก็อยากกินน้ำเบบี
ไปเอาจอกมา เอาได้จอกค่ะลูก
ไว้เดี๋ยวจีก่อน งาม ไปจะไปดีงามๆ
สบายดี แม่เอาเดี๋ยว
ปากมึง
บอกเอฟซีนี่แม่เจ้าอยากหยัง เจ้าจะกินหยังนี่ค่ะ หยังนี่
กินน้ำเบบี เอ้ย มันเหี่ยงเลยนะ มันไม่ตื้อ
มันตด
มันตด
เอาไปให้ไอ้ดูนั่นไป
ลงได้บ่แหละ
ขึ้นแล้วขึ้นได้ ลงลงก็ได้ นี่เด็กคันได้จ้ะ
พี่คันไดลูก เอามันสิขูดขาไปนะ มา มา
เอาจอกมาให้สาวเด้อ เด้อ วางหมวกกันน็อกเด้อ ไปลง นั่นคือแกะถุงนะ
ไปเบา
โดย บอกเอิด บอกว่าจึงเว้าเนาะ น้ำก้อนยับมาให้มามีเจ้าแน่
ตัวไอ้กิน ง่ายไปน้อง
ไอ้กินน้ำเด้อ
กินไม่ได้กินสากไหม จะได้ไหมนะ ปลาบุเพชรนะ
คนชี้คือบ่เผ็ด
ไปกินไปหอมเพชร
กินปลาแดกเนาะ
ใส่แต่มันนัวๆ หวานๆ กรอบๆ
อ้ายก็กินผักแต่ยกผักถ้วย โดย โทรศัพท์มึงเลยค่ะ
หืม นี่ของครับ
มึงกระส่งไปแบบ เอาแต่ว่าก็เกณฑ์ว่ามันยืมเงิน
ส่งไปรถ
เสียมันยืมอยู่บ่ก็ว่าแล้วมันก็
ส่งไปเองรถ
น้อยคนยังหลายคน
เจ็ดแก่พวก ไปเลาะระบุญ
ยัง อ๋อมันอย่างนั้นแล้ว ใส่มันติด
ฮะ
แล้วมันไปหลอกบน ถ้าพักจะกอดอะไรบ้าง พูดเลยนะ
ฮะ
พักจะกอดแล้ว ตำรวจ ขึ้นก็ขึ้นได้ก็ลงลงมาได้ในน้ำติดได้ มาให้ใช้พาสปอร์ต
ไม่รู้แล้ว
ธรรมดาเหรอ เส้นเจวินเขากับ มันสบาย ว่าไป
ไปขายอันใด เผ็ดไปนะน้ำมันตาเอาอะไร กินข้าวแล้วจะขึ้นไปครัวหอยต่อไปน้อง แม่ก็ถ่ายอยู่ผมทงหน้าผม
เฮ็ดปื้มตามโนครัวก่อน
เขาเปลี่ยนสมโนครัวใหม่ก่อน มีสมโนครัวเห็นไปได้ ไปตีน้ำทิพย์มันมีหูมีสื่อ
ไปทำมันโลกเหรอ
เออติดเห็ดใหม่เลย
เอาไปลงมา
เอาแรก แรกของชิง่ายเนี่ย แล้วมันยุ่งยาก ไปเส้นบ้านไปเส้นเมืองอีก ถ่าลายมืออีก แล้วก็เลยพอก็เลยเฮ็ดใหม่แต่เบิ่งจะได้เขาเฮ็ดใหม่ แต่ว่าจะง่ายเนาะโอ้ยเสียดายพาสปอร์ตเนาะ
อ้ายไปทำไร อยากแล้วปุ๊บ อยู่เบิดซองเลย
บ่ได้เลยเกด
เป็นเพื่อ
บ่ได้
อ๋อ เอามันเอา
อันนั้นได้มันมีสวัสดิการได้เกดอันนั้น ประกันภัยไปยิง30-40 ล้านบ่ได้ แล้วก็สมมุติกูเข้าแล้วนี่ประกันภัยเพศยิงแล้วก็ดึงผัวเขา
เอามึงก็เข้าอยู่พุ่นแน่ก็เข้าอยู่พี่บอมกูเก่า
อยู่พี่เท่าไหร่
ปัจจุบันย้ายไปยังก็อยู่เบิดซอง แล้วมันลงเหรอ
ขออนุญาตพี่น้อง กินตำบักหุ่งแล้วก็มากินเป๊ปซี่ใส่ เผ็ดอิ่มเลยได้บาทเนี่ย ผักสวนยังเหลือผักตัวนี้
เอมิลี่เห็ดเด้อ เอมิลี่เห็ด
เผ็ด ฝากติดตามช่องทิพน้อยลอลีลาในเด้อนะบ่าวนะสาวส่งมันลำรวย ผู้ใดที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ก็ขอให้โชคขอให้เฮงเด้อสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องมื้อนี้อยู่หน้าเมิดมื้อ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้นี่เด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง เอามาเก็บ10 นาทีบ่